hello hello <laughs> hi Evan. how are you even fine, fine, fine. <laughs> so you're joining today as well yeah ah nice <laughs> <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมผมอาร์ชิคเดอะแรปไบรเดอร์เช่นเคยนะครับวันนี้นะผมอยู่ที่เมืองจาการ์ตานะครับประเทศอินโดนีเซียนะวันนี้วันแรกเลยนะครับมาร่วมปั่นในงานล็อตส์โปรดักต์ใหม่ของการ์มินซึ่งจริงๆแล้วที่ไทยเนี่ยเราล็อตส์ไปแล้ว2สัปดาห์ก่อนนะครับนั่นก็คือการ์มินเอจหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เนาะก็บังเอิญบังเอิญนะครับมาถูกช่วงมากๆมาเจอกับการ์มินไรท์ที่นี่อีกแล้วแล้วก็เพลินว่าเพื่อนๆที่คอมสตูริโอก็มาร่วมปั่นในทริปนี้ด้วยกันเเเนนนนาะกก็ลยยวววััััีี้ด๋ป่่รรมบบค แล้วก็เดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงตามไปชมเลยครับเอ็ดวิน,น and Ruben สวัสดีครับสวัสดีครับ He wants a Thai wife. <c oughs> yeah, yeah. I love <Okay. S 3> Thai wife. I love u uh, Philippine wife. Oh no, th only th Thai only Thai. Thai only Thai. i love Thai. And Thai food, th food. Thai food. Thai food, Thai food. Okay. Pad Thai. Pad Thai. Thai, noodles เลย Pad Thai. Don't fair top. o e a y

จบไปแล้วเพื่อนๆเมื่อกีอ้มันปัดเป็นลูปนะวนๆนะ่ะเหมือนต้องไปสุดกับรถวงเวียนนะครับแล้วก็กลับมากับรถเส้นหนึ่งผมว่านะ่าจะสัก17-18กิโลนะรอบหนึ่งอะ่ะก็วนไปประมาณ6-7รอบแล้วตอนนี้ผมได้ระยะมา7 8กิโลแล้วนะครับโอ้โคตรหวาดเสียวเลยปันกลางถนนของจริงอะ่ะ <laughs> like this one ya. Yeah? This one. Batang yes. bambu Sudah membangun. Membangun. Yeah. Uh, to to create something. So this is like a very popular one. Yeah, it's like um, for the young people, young people to go rise up. Ah, so it's like uh, power, power. Yeah, strong. Uh, strong.

Yes. Sini mmh. yes. di sini semua di situ bisa bukti. ada mau tetap atau sesuatu di kantong belakang saya. <laughs> Okay, friends. Today is the first day. Say hi. Say hi. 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 What's your name? Oliver. Oliver. How old are you? Four. Four. And which school are you going to? Taiwan Joy. Taiwan Joy. And you love going to school? Yeah. You like going to school? Yes. You have many friends? Yes. Nice. you like you like biking bicycle yes ah nice next time you cycling with uncle okay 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 high five โอเคก็วันนี้จบไปแล้วนะสำหรับการปั่นในวันแรกที่จาการ์ตานะครับวันนี้เส้นที่เขาปั่นเหมือนจะชื่อว่าดาวคอดลูปเนาะเป็นเส้นเหมือนเป็นถนนยาวๆเลยแล้วก็กลับรถนะครับกลับมาแล้วก็ มาเจออีกสุดทาง,งเป็นวงเวียนอะไรเงี้ยวิ่งตรงวิ่งกลับกันอยู่อย่างเงี้ยเดรอบได้ระยะทั้งหมด70กิโลเมตรนะครับวันนี้ความเร็วค่อนข้างสูงเหมือนกันนะประมาณ40กิโลเมตรต่อชั่วโมงเฉลี่ยยาวๆเลย70กิโลเมตรนะครับก็ตามกลุ่มไปรถก็โอ้โหการจราจรเขาเดือดมากนะปั่นกันกลางถนนเลยแต่ก็ก็ปลอดภัยดีนะเหมือนเขาปั่นกันที่นี่อยู่แล้วค่อนข้างชินและชํานาญทางกันอยู่แล้วนะครับโอเคแล้วยังไงพบกันในวันต่อไปนะครับไปก่อนแล้ว